ดีพี่น้อง นี่ อ่อมเครื่องในใส่บักเขือแล้วก็ใส่ ผักชีและต้นหอม อันนี้ทอดหมูให้ลูกสาว อ่อมเครื่องในพี่น้อง เห็นป่ะ หอมแล้วน้ำเดือดแล้ว มาได้พี่น้องมื้อนี้แซ่บๆนำกันเมนูง่ายๆ สไตล์แบบเมนูบ้านๆบ้านเฮาพี่น้องเห็นป่ะ ตอนนี้ใส่ปลาร้า ใส่ผงชูรสใส่น้ำปลาเรียบร้อยแล้ว หอมไปตะไน หิวข้าวก็หิวพี่น้อง ฝนก็ตก มื้อนี้วันที่15สงกรานต์มื้อสุดท้ายฝนตกหนักมากๆตอนนี้เวลา ทุ่มครึ่งพี่น้อง เสียงลูกสาวเปิดโทรศัพท์ โคตรดังเลย เล่นโทรศัพท์ หอมก็หอมหิวข้าวก็หิวพี่น้องเอ้ย วันนี้สิไป ทอดหมูให้ลูกสาว ทอดเมื่อกี้นี่ ฮ้อนๆอยู่เลย จับ ให้ปิดฝาหม้อไว้กัน ให้มันสุกให้มันเนื้อมันสุกๆเปื่อยๆเขาก็มาค่อยมาใส่หอมผักชี นี่ครับ เป็นที่เด็ดพี่น้องที่เด็ดลืมใส่ที่เด็ด ปิดขวนกัน ขาดไม่ได้เลยพี่น้องนะ ใส่พริกหน่วยลูกโดดลูกโดด นี่ที่ไหนต้องไม่พลาดครับพี่น้องนะ ถ้ามีพริกไอ้ ขี้หนูสวนหรือพริกกะเหรี่ยงนะ มันยิ่งดียิ่งชอบพี่น้องอันนี้เป็นพริกธรรมดา พริกสวนธรรมดานี่ ใส่เข้าไป นี่ เห็นป่ะ หอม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  ขอโอกาสพี่น้อง ชิมกันเด้อ ปิดฝา สุดยอดสุดยอดสุดยอดแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บนำกันได้ครับเด้อ มาพี่น้องใส่หอม นี่ใส่เข้าไปเลย เข้มข้นมากเลยพี่น้องใส่น้ำน้อยๆมักน้ำไหล ชอบแบบซ้ำนี้ครับพอดีคุกคิกคุกคิกเลยพี่น้องเอ้ย โอเคนะพี่น้องโอเคถอดปลั๊กเลย แซ่บคักแซ่บแน่เด้อพี่น้องเด้อ ซิมอีกทีหนึ่ง นี่ เอากันมันฮ้อน โอเคโอเคแซ่บหลายแซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินด้วยกันครับ อ่อมเครื่องในไก่ มีทั้งตับทั้งไต ทั้งหัวใจ แซ่บๆด้วยกันครับ แล้วก็ที่เด็ดเลยครับพี่น้อง ใส่ลูกโดด ใส่ลูกโดดกำบักใหญ่หนึ่ง ลูกโดด ว่าสิเป็นกินข้าวเจ้าครับข้าวเหนียวก็แซ่บเบิดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดถ้าเฮ็ดแล้วกินแบบบ้านเฮาเนาะ เนี่ย นี่ มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกัน โอเคครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับเอาของแซ่บๆอาหารพื้นบ้านเฮามาเบิ่งมาแยงมาส่องนำกันครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์สวัสดีครับ